ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด4องค์นะครับก็มาเปิดแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับ นี่ฮะองค์แรกนะครับซึ่งหายากมากนะครับนี่ฮะ นี่เขาเรียกว่าสมเด็จ รัศมีพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเนี่ย องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับจะมีทั้งเนื้อดินเนื้อผงน้ำมันนะครับ สมเด็จรัศมีพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นยันนโมพุทธายะอย่างนี้นะครับ หายากมากครับทุกวันนี้นะครับนี่ฮะ ซึ่งเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อกวยนะครับยันนี้นะครับนี่ฮะ เป็นยันนโมพุทธายะนะครับนี่ฮะ เส้นรัศมีนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ หลวงพ่อจะนั่งสมาธิอย่างนี้นะครับนี่ฐานจะมีฐานขีดซ้อนอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ตำหนิในพิมพ์นี้นะครับจะเป็นทุกองค์นะครับเนี่ยจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะสองข้างอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ สมเด็จ รัศมีพิมพ์ทรงเจดีย์หรือสมเด็จแหวกม่านนะครับเนี่ย แหวกม่านพิมพ์ทรงเจดีย์ของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่หายากนะครับเนี่ยหลังนโมพุทธายะนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเทียบในหนังสือทุกท่านได้ชมนะครับนี่ฮะ สมเด็จรัศมีนะครับเป็นแหวกม่านพิมพ์รัศมีพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนี่ฮะ นี่หลังนโมพุทธายะนะครับนี่ฮะ หลังยันนโมพุทธายะนะครับ นี่ฮะ มีหลายหลายเนื้อนะครับนี่ฮะ นี่หายากครับทุกวันนี้ นี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้จะเป็นเนื้อดิน นี่ฮะก็มาเทียบให้ทุกท่านได้ชมนะครับทุกวันนี้หายากนะครับ หลังยันนโมพุทธายะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ต้องรีบทักมานะครับมีสั่งไว้หลายท่านนะครับเราก็ เนี่ยได้มาองค์เดียวนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเนี่ยสมเด็จปกโพย้อยนะครับเนื้อผงนะครับเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อนิยมนะครับ เนี่ยสมเด็จปกโพย้อยฐานล่องนะครับเนี่ยฐานด้านล่างที่จะเป็นล่องนะครับ นี่ปกโพนี่จะย้อยนะครับ เนี่ยพระจะนั่งสมาธิอย่างนี้นะครับ นี่องค์นี้ก็พิเศษนะครับนี่ด้านหลังจะมีรอยจานอักขระยันนะครับนี่จานเปียกเขาเรียกจานเปียกนะครับนี่ฮะ นี่อยู่ด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็น อีกองค์หนึ่งครับที่ มีรอยจานด้านหลังนะครับส่วนใหญ่เราจะมองเห็นเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ยสมเด็จปกโพย้อยนะครับเนี่ย สร้างอยู่ปี 2512 นะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับแล้วอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ แม่นางกวักนะครับนี่เนื้อผงใบลานนะครับปี21ครับตรงนี้นะครับ เป็นแม่นางกวักพิมพ์ใหญ่นะครับกวักสูงเลยปากนะครับไม่อดไม่อยากนะครับทำมาค้าขายดีนะครับนี่ฮะ นี่นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบอย่างนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ ดีทางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับค้าขายนะครับดีมากนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ แล้วอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ พระศิวลีองค์จ้อยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์มีย่ามเนื้อดินนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็สร้างอยู่ประมาณปี21นะครับแจกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเนี่ยด้านหลังจะมีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่หัวเหมือนเม็ดถั่วนะครับนี่มีย่าม สะพายบาทแบกกดเนี่ยมีย่ามตรงนี้นะ นี่พระศิวลีลีลานี่ครับเนี่ยเดินย่างก้าวนี่มีไม้เท้าอย่างนี้นะครับนี่ จะมองเห็นจมูกนะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ID Line 0966731624 นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0991841563 นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบและกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ